สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมรองศาสตราจารย์ดร.พูนพงษ์สุขสว่างอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นการถามว่าเราจะทำอย่างไร จึงจะทำให้ค่า degree of freedom ในโมเดลของพวกเราเนี่ยครับมีค่ามากกว่า0นะซึ่งจาก 2 คลิปที่ผ่านมาก็เป็นการพูดถึงปัญหาของ degree of freedom ใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ยครับเราจะทำอย่างไรให้ degree of freedom ของเราเนี่ยมันมีค่ามากกว่า 0 จากสูตรนะครับ df เท่ากับ ni คูณ ni บวก 1 หารด้วย 2 ลบด้วยจำนวนพารามิเตอร์ที่เราต้องการประมาณค่าทั้งหมดนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูจากตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราควรจะต้องทำคือเราก็จะต้องลดจำนวน np หรือจำนวนพารามิเตอร์ที่ต้องการประมาณค่าลงนะครับ โดยการที่ไป fix ค่า error ของตัวแปร แบบนี้ก็จะทำให้อะไรครับ ก็จะทำให้ค่า degree of freedom ของเรานะครับ มีค่ามากกว่า 0 แล้วนั่นเอง หรือมีค่าเป็น 1 นั่นเองนะครับ ถ้าเราดูจากภาพนี้นะครับ ถ้าแต่เดิมเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ เรามี 6 เส้นพารามิเตอร์ที่ต้องการประมาณค่าใช่ไหมครับ เวลาสูตรในการคำนวณก็คือ ni คูณ ni บวก1และหาร2เท่ากับ 6 พารามิเตอร์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ โปรแกรมจะคำนวณครบทั้ง 6 แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ อย่างเช่นเรารู้ว่าเนี่ยตัว error ตัวที่1เนี่ยมีค่า 1.3.130 เราแค่บอกโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับ เดี๋ยวเราไป fix error ตัวนี้ครับ เป็นจุด130 นะครับ พอเรา fix error ตัวนี้เป็นจุด130 นะครับจำนวน np ของเรานะครับ จากเดิมเป็น 6 เส้นก็จะเหลือ 5 เส้นครับ เหมือนกันครับทุกโปรแกรมก็จะทำการ fix แบบนี้ เราจะถามว่าอาจารย์แล้วเราจำเป็นจะต้อง fix ตัวแรกตัวนี้หรือเปล่า บอกไม่จำเป็นนะครับ ขึ้นอยู่กับเราเป็นคนเลือกนะครับ ในที่นี้นะครับเราอาจจะเลือก fix ตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวที่ 2 นี้ก็ได้นะครับถ้า fix ตัวนี้จะ fix ให้ error เป็นเท่าไหร่ครับ ก็ต้องเป็นจุด145 ถามว่ารู้ได้ไงครับ เนื่องจากว่าเราปล่อยให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำการคำนวณขึ้นมาก่อน เราก็จะทราบทันทีเลยว่า error ที่แท้จริงของโมเดลของเราเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ เมื่อเราทราบค่าที่แท้จริงของโมเดลเราแล้ว ต่อไปนี้ก็ไม่จำเป็นต้องให้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำการคำนวณใหม่แล้วใช่ไหมครับ เราสามารถบอกได้ทันทีครับว่า error ในงานนี้คือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไป fix โปรแกรมตรงส่วนนี้นะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับที่จะทำให้ค่า degree of freedom ของเราเป็นไงครับ มีค่ามากกว่า 0 เคล็ดลับสั้นๆนะครับ เราต้องทำอะไรครับ เราจะต้องไปลดจำนวน np ที่ให้โปรแกรมคำนวณ ด้วยวิธีการคือไป fix error และการ fix error แต่ละโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น LISREL ไม่ว่าจะเป็น AMOS ไม่ว่าจะเป็น Mplus ทำอย่างไรนะครับ ติดตามชมในคลิปถัดๆไปได้นะครับ มีคำตอบให้ทุกท่านครับ และพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ